มีสันอาสนะเดียวคือสันสันมื้อเดียวสันเช้าแล้วก็จบนอนไม่มีกฎไม่มีมุ้งไม่มีเต็นท์ไม่มีผ้าห่มไม่มีหมอน หกกองไตรจีวรคือบริขารแปดอย่างนี้ ท่านทำได้ไหม ท่านว่าได้ได้เอาไปคิดดูก่อนทั้งคืนหลวงตาให้การบ้านตื่นเช้ามาค่อยคุยกันค่อยพูดกันสันเช้าเสร็จแล้ว พอตื่นเช้ามาฉันภัตตาหารเสร็จแล้วหลวงตาก็ถามว่าจะเดินไหมหรือไม่เดินถ้าไม่เดินก็นั่งรถกลับซะ ถ้าจะเดินก็ถามว่าท่านจะเดินถ้าเดินมีอะไรบ้างไหมมีปัจจัยในตัวในกระเป๋าไหมเอาออกมามีปัจจัยเท่าไหร่ ท่านบอกว่ามีเงินอยู่เจ็ดร้อยกว่าบาทเอามาใส่ตู้ รับบริจาคอยู่ที่วัดเอาไว้ให้ท่านจ่ายค่าน้ำค่าไฟ สำหรับเงินในกระเป๋าท่านนอกนั้นไม่มีแล้ว ทีนี้มีโทรศัพท์ไหมมีกี่เครื่องสองเครื่องออกมาเลยเอามาทุบทิ้งซะท่านก็รับ หยิบออกมาแล้วก็ไปกองไว้ให้โยมเข้าก้อนหินมาทุบป๊อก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  นี่ทำลายซะ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ทุบทิ้งเลยต่อหน้าญาติโยมไม่มานั่งใส่บาตรรับ ตอนเช้าฉันภัตตาหารเสร็จแล้วก็นั่งเอาโทรศัพท์มันทุบทิ้งก้อนหินทุบสองสองเครื่อง ท่านก็ยอม ผ้ามีกี่ไตรมีกี่ชุดโอ้มีชุดเดียว มีผ้าอะไรบ้างเอามาดูดูแล้วเออมันก็คล้ายๆกับหลวงตาก็เลยว่าให้ท่านเดินเดินได้สองวันครึ่งวันแรกเกือบจะไม่รอดถ้า ถ้าหลวงตาแจ้ง รู้จักว่าสงสารท่านก็เลี้ยงไว้ก่อนเดินไปวันหนึ่ง วันวันแรกนั้นหลวงตาใช้เกียร์ใช้เกียร์สาม ถ้าไม่ใช้เกียร์ห้านี้ไม่ไหวแล้วคิดว่าไม่รอดนี่ เดินทับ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 ไป ไม่ไหวท่านคงว่าไม่ไหวพอไปถึงห้องถึงที่พักบอกว่าเกือบจะไม่รอดแล้วนี่วันเดียวนะ พระยังหนุ่มอยู่เลยอายุประมาณ สี่สิบห้าสิบนี่แหละ หลวงตาว่าเออวันที่สองค่อยๆไป พอมาแล้ววันที่สองเดินอีก ประมาณสักครึ่งวันนี่แหละ มันก็จะห่างจากหลวงตาไปประมาณสักสองกิโล ห่างจากหลวงตาไป ถามว่าพระรูปนั้นไปไหนละอยู่ข้างหลัง แทบจะไม่ไหวแล้วไปดูท่านด้วยนะ บอกให้ หน่วยกู้ภัยไปคอยดูแลท่านด้วย ทหารไปคอยดูแลท่านด้วย หลวงตาก็ทิ้งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหลวงตาไปถึงที่พักอย่างนี้นะ หลวงตาไปทำวัดแล้ว หกโมง หลวงตาไปถึงสามโมงสามโมงเย็นท่านไปถึงหกโมงเย็น ไม่ได้ทำวัดกับหลวงตาหลวงตาทำวัดก่อนท่านไปนั่งทำวัดไม่ไหวปวด หน้ามืดแทบจะล้มนั่นแหละตื่นเช้ามาไหวไหมผมขอเดินตามหลังไม่ได้เรามาด้วยกันต้องเดินพร้อมกัน ท่านบอกว่าถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้ผมขอขอลานะ ให้ท่านลากลับนะ เดินไม่ถึงครึ่งวัน ประมาณสักสองชั่วโมงก็ว่าให้ท่านลากลับเอาให้ค่ารถอีก สองพันกว่าบาทญาติโยมเฉลี่ยกันคนละเล็กละน้อยเรามาให้ท่านท่านก็กลับไป น่าไป ให้โยมเข้าไปส่งที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ไปขึ้นรถฝากขึ้นรถไปกลับบ้าน ไปไม่รอด นี่ มวย เลี้ยงควาย มวยยังฝึกยังหัดใหม่เนาะ มาชกกับมวยแชมป์โลกหลวงตาทิพย์ โอ้ยไม่ละอายสักหน่อยเลย หลวงตาพูดยังนึกอยู่ ไม่ไม่ไม่นึกถึงเลยว่าเราจะเป็นคนยังไง รั้นใจไม่ถึงใจไม่เต็มร้อยจะทำอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ใจของเรา ท่านมีธรรมะภาษิตบัญญัติไว้ว่ามโนปุพังคมาธรรมามโนเสฏฐามโนมยา ทำทั้งหลายมีใจถึงก่อนมีใจเป็นใหญ่สำเร็จด้วยใจจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าใจเราถึงแล้วสำเร็จหมด ที่เดินมาวันนี้ก็เหมือนกันหมอที่โรงพยาบาลผู้อำนวยการทั้งหมอ กายภาพบำบัดท่านห้ามท่านไม่อยากให้เดินก็ให้ทุกตาจะ มีอาการหนักขึ้นทุกตาก็ว่า เจ็บแต่เรา ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้เราจะไปต่อสู้กับอะไรอันนี้เป็นเพียงคู่ต่อสู้ของเราเวทนาที่มันเกิดขึ้น เหมือนกับนักมวยขึ้นไปเวทีแล้วไปเต้นอยู่คนเดียวถ้าไม่มีครูต่อสู้จะไปรู้แพ้รู้ชนะได้อย่างไรเราคิดอย่างนี้ไป เจ็บก็ไปทนเอา นี่กัดฟันมา ญาติโยมบอกว่าเจ็บไหมต้องถามตาตาเจ็บแต่ว่าเราทนเอาอดเอา มาถึงแล้วก็ยังเจ็บอยู่ มาตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่นั่ง เรียบนั่งผ้าเพียบไม่ได้ก็มานั่งเก้าอี้อย่างนี้นะก็ขออภัยด้วยนะที่ นั่งไม่เรียบร้อย จากญาติโยมเขาขออภัยหลวงตาด้วยเอาอโหสิกรรมให้หลวงตาด้วย ถ้าไม่มีเวทนาเกิดขึ้นเราไม่มีข้อต่อสู้จะทำอะไรก็แล้วแต่เราเป็นนักปฏิบัติต้องไม่รู้รู้แล้วก็ละรู้แล้วก็วาง เหมือนกับนักมวยขึ้นไปเวทีไปเต้นอยู่คนเดียวชก นวมเปล่าอยู่คนเดียว ไม่มีผู้ชกจะไปรู้แพ้รู้ชนะได้เราก็ต้องมีคู่ต่อสู้บางคนหูฉีกก็มีฟันร่วงก็มีเนาะ หัวแตกก็มี มันต้องเป็นลักษณะนั้นเราก็เช่นกัน เอามาแล้วก็ต้องมีคู่ต่อสู้เวทนาเมื่อเกิดขึ้นเราไปสู้กับอะไร อันนี้หลวงตาคิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นเราจะไปรู้แพ้รู้ชนะได้ยังไง ต้องเอาชนะ อดกัดฟัน ถ้าเราอดได้ทนได้บุญบารมีมันก็เกิดขึ้น วิริยะบารมีคือความเพียร ขันติบารมีคือความอดทนสัจจะบารมีคือความสัจจะตั้งมั่น จิตใจเราตั้งมั่นละถึงแน่นอนทำได้แน่นอน ก่อนจะออกธุดงค์ นุ่งสบงทรงจีวรครองพระสังฆติ ฉันภัตตาหารเสร็จแล้วไปกราบพระพุทธรูปสามหน ตั้งนะโมสามจบกล่าวคำสมาทานอธิษฐานธุดงควัตรโยมพ่อมือลง นั่งฟังหลวงตาธรรมดาโยมแม่ก็เช่นกันเด้อ วันนี้ก็เช่นกันต่อหน้าพระพุทธรูปนี้ด้วยและต่อหน้าญาติโยม